ทวิตกับเขารหัสของผู้ที่จะส่งซัพพอร์ตเนาะสมาชิกเขารหัสผ่านเนาะแล้วก็เขียนใส่ตามหัวภาพเนาะแล้วก็ล็อกอินปื๊บเข้าไปเลยแล้วต่อมาก็คือกดส่งซัพพอร์ตเนาะซัพพอร์ต a ็มส่งซัพพอร์ตแล้วกดบวกตัวนี้เพิ่มเติมแล้วกดหัวข้อประเภทเลือกประเภทส่งเอกสารแล้วพิมพ์คําว่าส่งเอกสารยืนยันต่อมาคือเรียนเจ้าหน้าที่ฝ่ายซัพพอร์ตสมาชิกส่งเอกสารยืนยันการสมัคร รหัสของเจ้าของเองเนาะผู้ที่เฮาสีส่งพพอร์ตนั่นก็พิมพใส่ถ้าเจ้าของรหัสนั่นเป็นเมยิงก็บอกว่าขอบคุณค่ะถ้าเป็นผู้ชายก็ขอบคุณครับแล้วเขาก็เลือกไฟล์ที่เฮาตกแต่งแล้วเนาะคือหกภาพสมโนเนาะจะเป็นหน้าตาคือหน้าทําอิทเนาะหน้าปกจะเป็นหน้าตาแบบนี้เนาะสมโนหน้าปกทําอิทแล้วและก็หน้าที่2เนาะแล้วและก็หน้าที่3คือเราเป็นผู้ที่ท่าได้แล้วก็เขียนที่ว่าผู้หับ ผลประโยชน์เข็นซื้อเริ่มต้นเข็นซื้อนำสกุลผูกผลประโยชน์สายสัมพันธ์แล้วก็เส้นคําว่าสําเนาถูกต้องลงนำเนาะแล้วล้วก็เขามาเกาะเขามาตัดต่อใส่ไปนี้เนาะถ้าคือสีส่งซัพพอร์ตเล็กบัญชีใ็่ไปน,นี้คือกันเนาะส่งตามหลังก็ได้ถามีกับส่งพร้อมกันเลยอันนี้คือสัม,มโนวิธีการส่งเนาะจะเป็นหนาไปน,นี้หนาะที่ 1, หนหนาที่2หนาที่3แล้วล้วก็เขยนซเซจิอ่เนาะถาเป็นบัตรประจำตโตจะมีบัตรประจำตโต แล้วเลขบัญชีเลยกับเคนใส่เซจยนเนาะคือเก่าบัตรประจำตัวบัตรประจำตัวจะง่ายกลัาส <Wow. S 1> ม,มานนท์จะมีรายหนะเนยแต่ก็บอกเป็นยังน้อแป๊บเดียวเนยกดปึ๊บแล้วโอเคเลือกไฟล์เรียบร้อยแล้วเนาะก็กดโอเคอีกเท่นหนึงโอเคส่งสําเร็จเสร็จสิน้นโอเคเนาะคลิปนี้เนาะได้ความรู้บออะไรก็หน่อยเนาะเป็นยังไงมีอ็นไดเพิ่มเติมสามารถ box อินบ็อกซ์กลับมาได้เนาะสอบถามได้เนาะโอเคทายสน,นี้ก็ขอกล่าคคำว่าสบายดีโอเคบ๊ายบาย